สวัสดีเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง และเปื้อนๆ ทุกๆ คนนะเจ้า วันนี้จะมาเล่าเรื่องก๋านหารายได้เสริมของข้าเจ้า โดยก๋านปลูกผักกูด ขายต้นกล้าน้อยเพื่อเอาไปปลูกขยาย ขายตี้บ้านและตางออนไลน์ อย่างเช่น ช้อปปี้ ลาซาด้า ยูทูบเจ้า ขายต้นกล้าละ 3 บาท และต๋ามตลาดนัดเด้อเจ้า แล้วก็เด็ดยอดขายส่งหื้อกับแม่ก๊ามาฮับตี้บ้านไปขาย รวมรายได้ต่อเดือนก็ประมาณหมื่นป๋ายต้นๆ ในเนื้อตี้ปลูกผักกูดประมาณ 2 งานเจ้า ก็สามารถทำหื้อมีรายได้เสริมหื้อกับครอบครัวได้นะเจ้า ถ้าใผสนใจ๋ก็ลองทดลองปลูกดูได้นะเจ้า เพราะว่ามีโอกาสมีรายได้เสริมได้เจ้า แน่นอนกว่าเจ้า อั้นเต้าอี้ก่อนนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า